สวัสดีครับนะครับ ก็ พบกับอาจารย์ผัดนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ส่องนะครับหุ้นอย่างตัว SAWAD นะครับ MTC แล้วก็ tidlor กันนะครับ คือ ไปไล่ๆดูนะครับ สแกนของ แลบหุ้นนี่แหละนะครับ แล้วก็ไปเจอว่า มีหุ้น การเงินนะครับ หลายตัวเริ่ม มีแรงซื้อขึ้นมานะครับ ก็เลยแบบทำการบ้านซะหน่อยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็หลักๆผมก็ใช้สแกนแบบนี้แหละนะครับ ดูว่า หุ้นตัวไหนมันแรงๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูเรื่องของ สภาพตลาดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เนี่ยจุดที่น่าสนใจคือ จำนวนหุ้นที่เป็นขาขึ้นเนาะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง ไม่เคยเจอสภาวะนี้นะครับ มาตั้งแต่ ต้นปีนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งที่2คือถ้ามันขึ้นจริงนะครับ ก็ จะถือว่าตรงนี้นะครับ เป็นจุดต่ำสุดได้แล้วนะครับ ทำไมถึงบอกเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ก็ PE ตัว PE ของเซ็ตมันถูกดีนะครับ แล้วก็ ตัวการใช้จ่ายภาครัฐที่มันแย่ๆ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ตัว growth rate จริงๆ ขึ้นมา 2.7 ก็คือ ถือว่า สูงเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาส่องงบกันนะครับ ก็ คือถ้าเป็นไอ้พวกหุ้น กลุ่มการเงินนะครับ เราก็ ใช้ของ Settrade นี่แหละนะครับ ผมจะชอบใช้ของบทวิเคราะห์ซะมากกว่านะ เพราะว่า เขาออกแบบงบมา ค่อนข้างเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ก็ เข้ามาที่ตัวความเห็นนักวิเคราะห์นะครับ นี่ก็เป็นของ MTC อะเนาะ แล้วก็ เท่าที่ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ หลังจากงบออกนะครับ ก็มีการปรับเป้านะครับ เริ่มมีการปรับเป้าในเชิงบวก อันนี้แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า บทวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ออกมาค่อนข้างดีนะครับ นะครับ บางงบออกมาใช้ได้นะครับ เราก็เลือก ของสักเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ KNS นี่ใช้ได้นะครับ ก็ดูก่อนว่ามีงบให้อ่านไหม <laughs> อันนี้จะเป็นแค่เหมือน summary นะครับ โอเค เอามาดู story ก่อนนะครับ อันนี้เป็น analyst meeting นะครับ meeting ก็ เขาบอกว่าไงบ้างนะครับ ก็ต้องเรียกว่าการเก็บหนี้ดีขึ้นนะครับ ก็ credit cost ก็น่าจะ ลดลงได้นะครับ NPL ก็ เริ่มปรับลดมานะครับ เพราะว่า <laughs> ขายทิ้งไปเยอะนะครับ NPL ก็เลย สวยงามนะครับ สินเชื่อก็ยังมีการเติบโตได้อยู่นะครับ ต้นทุนทางการเงินนะครับ เดี๋ยวถ้าดอกเบี้ยลง กลุ่มนี้ก็จะลงอีกนะครับ แล้วก็ ติดตามนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แปลว่า ถ้าเป็นแบบนี้จริงก็คือ ออกมา ดูดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค นะครับ มาดูกันนะครับว่า ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ จริงๆยังมีเรื่องของการเติบโตอยู่นะครับ มีเรื่องของการเติบโตอยู่ก็ ตัวรายได้ดอกเบี้ยเนาะขึ้นมา จึก นี่ รายได้ดอกเบี้ยก็ยังดีนะครับ แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเป็นการคาดการณ์ล่ะ โอ้ เอากค.สิงหา แสดงว่าไอ้ตัวที่เป็นอันนั้นไม่อยู่นะ แย่มาก เอาของยนต้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง Analyst Meeting กันมานะครับ คือในเชิง Story เนี่ยนะครับ เริ่มดีแล้วนะครับ กำไรก็ยังมีการเติบโตดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ตึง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  โอเคนะครับ ก็แรงกดดันนะครับมาจากการตั้งสำรอง การตั้งสำรองก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับอ่ะ มาส่องงบกันนะครับ นี่ก็ รายได้เติบโต QQ เล็กน้อยนะครับ YOY ประมาณสัก 10% นะครับ แล้วก็ PPOP นะครับกำไรก่อนตั้งสำรองนี่ก็โต 10% แสดงว่า กำไรจากการดำเนินงานเนี่ยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ คุมรายได้ก็คือตาม ในส่วนของ การเพิ่มขึ้นรายได้นะครับ มาดูเรื่องของการตั้งสำรองนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย QOQ นะประมาณ 1% นะครับ แต่ก็ ในตัว YOY ก็ลดลงมา 4.2 นะครับ แสดงว่าคุมได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ตัวกำไรนะครับ พอการตั้งสำรองมันเริ่มลดลงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะพอการตั้งสำรองลดลงนะครับกำไรสุทธิก็ เติบโตขึ้นมาได้ 20% นะครับ มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัว NPL นะครับลดลงมา 1% นะครับ ที่เป็น gross ที่เป็นตัวเลขลดลงนะครับ แล้วก็ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ drop ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการ ตั้งสำรองนะครับที่สูงขึ้นมาเป็น 150% นะครับ เฮ้ยอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็คือ ตัว NPL เนี่ย drop ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตัว Credit Cost นะครับ Credit Cost ก็คือ ไอตัวการตั้งสำรองในงบกำไรขาดทุนแหละหารด้วยลูกหนี้นะครับไปอยู่ที่ 3% นะครับ ก็ลดลงนะครับ ถือว่าดีนะครับ Cost to Income นะครับ เพราะนั้นหนี้เสียเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของ การกลับตัวแล้วนะครับ Cost to Income ประมาณ 47 เปอร์นะครับ เอาไปปล่อย ให้ 47 เปอร์นะครับ แล้วก็ เอาไปปล่อยกู้เนี่ยครับ 17% แล้วก็ไปกู้เขามา 4 สองอันนี้มาลบกันก็คือ 14.2 นะครับ ทีนี้รายได้อื่นน่ะมันก็แค่ประมาณ 3% เนาะ เพราะนั้นตัวหลักๆ MTC ก็คือ จะเป็นเรื่องของการปล่อยกู้นะครับซะมากกว่านะครับ ในเรื่องของหนี้สินนะครับก็ loan to borrowing นะครับ ก็คือคุณปล่อยสินเชื่อเนี่ยเป็นกี่เท่าของที่กู้มานะครับ ไอตัว1เนี่ยเลข1ก็คือที่กู้นะครับ ที่เกิน1ขึ้นมาก็คือใช้ทุนตัวเองนั่นแหละนะครับ ตรงนี้มันบอกอะไรนะครับ มันบอกว่า สุดท้ายแล้วนะครับตัว MTC เนี่ยมันก็จะโตได้นะครับ โตได้ตาม กำไรสะสมตามทุนที่มันโตขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ แปลว่า 1.3 นี่ค่อนข้างตันแล้ว <laughs> นะครับ ก็คือเขาพยายามรักษา เงินปล่อยกู้นะครับ ให้มันอยู่ประมาณ 1.3 ทีนี้ มันก็จะมีหุ้นหลายตัวแหละนะครับ ที่ อัตราส่วนนี้ยังต่ำกว่า 1 แปลว่าคุณสามารถเร่งปล่อยสินเชื่อนะครับ ได้มากกว่าการเติบโตของทุนได้นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น ข้อจำกัดแหละนะครับ ของ หุ้นกลุ่ม leasing กลุ่มธนาคารนะครับ มันจะโตได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากโตเร็วอีกอาจจะต้องเพิ่มทุนเพื่อให้ ตัวนี้ต่ำลงแล้วก็กู้แบงก์มีช่องให้กู้แบงก์มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น ถ้าโดยส่วนตัวมองนะครับ ก็คือมองว่า เริ่มฟื้นแหละนะครับ เริ่มฟื้นแหละ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ คุณทรินนะครับ ก็กำไรสุทธิเป็น 48 เป้านะ เป้า ก็ อันนี้เขาบอกว่า PBV สูงกว่าเพื่อนนะ ก็เลย เทรดดิ้งไปนะครับ มาดูคน เพื่อนกันบ้างนะครับ ใครมีคำถามอะไรไหม โอเค ใครมีคำถามอะไรก็ถามไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้นผมก็นั่งดู งบดูอะไรของผมไปเรื่อยนะ <laughs> โอ้ เฮ้ยติดล้อนี่แบบ เหมือนเพื่อนเพื่อนไม่ชอบนะ ปกติติดล้อนี่จะเป็นหุ้นที่ analyst นะครับ ชอบมาก เพราะว่า งบการเงินเนี่ย สวยตามตำรานะ อ่ะ มา เวลาเปรียบเทียบเราก็เปรียบเทียบกับ คนเดิมนะครับ เพราะเรโชอะไรก็จะคำนวณคล้ายๆกันนะครับ ก็ยังเป็นของคุณทรินเหมือนเดิมนะครับ กำไรก็โต แต่ว่าตั้งสำรองเพิ่มขึ้นแบบ ชิบหายไว้ป่วง แล้วก็ NPL ไม่จบสักทีนะครับ ก็เลยมองว่า ตึ๊ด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  ก็คือมีการขึ้นดอกนะครับ มีการขยายสินเชื่อ เพิ่มเป็นเรื่องของประกันนะครับ แล้วก็ ตั้งสำรองนะครับ ที่มันเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็คือมาจาก พวกรถบรรทุกมือสองนะครับ โอเค ซึ่ง ก็น่าจะเริ่มปล่อยน้อยลงนะครับ โอเค ก็กังวลคุณภาพสินเชื่อเนาะ นะครับ แต่ว่า Price per book ค่อนข้างถูกนะครับ ก็เลยมองว่าซื้อนะ ดูงบกันบ้างนะครับ รายได้ QQ โตดีมากเลย YOY ก็โต โตกว่า MTC เมื่อกี้อีกนะครับ แล้วก็ กำไรปกตินะครับ ก็โตใกล้เคียงนะครับ กับตัว รายได้นะครับ แปลว่าอะไรนะฮะก็แปลว่าคุมต้นทุนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่การตั้งสำรองนี่คือขึ้นแบบ จุกๆมากนะครับ ขึ้นมาจุกๆมาก โอเค ก็ อยู่ที่ระดับ 900 นะครับ ขึ้นมา 900 ล้านและ 11% QOQ แล้วก็ 35% YOY เยอะมาก ตั้งสำรองแบบนี้ก็เลยทำให้กำไรสุทธิ ไม่โตแบบ YOY เอ้ย QOQ นะ ก็คือ drop ลงนิดหน่อย แต่ว่าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าก็เติบโตนะ 17% NPL เร่งตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่เหมือน MTC นะครับ ที่เริ่มเบาบางลงนะครับ โตแบบ โตโหดอะนะครับ QOQ 19 YOY 42 นะครับ แล้วก็ตัว ไอ้ NPL นะครับ ยังพุ่งอยู่นะครับมา 1.9%แต่การตั้งสำรองค่อนข้างเยอะนะครับ 200% NPL นะครับ Credit Cost MTC เมื่อกี้ 3.1 นะครับ อันนี้ 3.6 ก็กระทบมา ต้องเรียกว่า ทิศทางของ งบเนี่ย จากที่เคยสวยๆเนาะนะครับ ก็เริ่มแย่ลงจาก NPL นะครับ Cost to Income 53 นะครับ ก็ดอกเบี้ยรู้สึกจะปล่อยได้สูงกว่า MTC นะครับ Average Yield ขึ้นไป 18 นะครับ MTC ยัง 17 อยู่เลย นะครับ Cost of Fund ก็ต่ำกว่า Spread เลยสูงกว่า แต่ว่าไปโดนตบกับ MTC ในเรื่องของ Quality ฮะ ไอ้แล้ว อัตราส่วนหนี้ต่อเงินกู้ยืมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเป็น DE ก็ได้นะ ประมาณ 2.4 ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็น่าจะใกล้ๆ ก็น่าจะตันๆแหละนะครับ แต่ว่า เขาก็พยายามเร่ง loan growth อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ก็คือยังไม่ เหมือนยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับ ดูราคาสิเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับก็ ยังเหนือแทนติดล้ออยู่นะครับ แต่ด้วยราคาที่มันถูกนะครับ Price per book ก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับ แล้วก็ ถูก discount มาเยอะมากนะ เทียบกับการเติบโตผมว่าก็ไม่ได้แพง อะไรนะครับ แต่ว่า มันถูกกดลงมาด้วยคุณภาพของสินทรัพย์ที่มัน แย่กว่าเพื่อนนะครับ อ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ของตัว SAWAD นะครับ เหมือนแบบทะเลาะกันนะ <laughs> คนหนึ่งแบบเฮ้ยดีมากเลย <laughs> อันนี้แบบเฮ้ยไม่ดีหรอกอะไรอย่างนี้นะครับ รู้สึกแต่ละคนจะ ลดเป้าลงหมดเลยนะครับ แต่ว่างบออกมาอาจจะ ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ ท่านเดิมนะครับ <laughs> โอ้โห การตั้งสำรองเพิ่มขึ้นโคตรโหดนะครับ credit cost เพิ่มขึ้นอย่างโหดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังมองนะครับ มองว่าครึ่งหลังเนี่ยนะครับ น่าจะ ตั้งสำรองลดลงนะครับ แล้วก็ ขาดทุนจากรถยึดนะ น่าจะ ดีขึ้นนะ โอเค แล้วก็ Price per book ต่ำเลยแนะนำซื้อนะครับ แปลว่าแนะนำซื้อเพราะถูกดีนะฮะ รายได้เป็นยังไง เติบโตดีนะครับ YOY QOQ นี่คือ โตแบบโคตรโหดนะครับ แต่ว่า PPOP นะครับกำไรจาก การดำเนินงานนะครับ โตไหมก็โตนะครับ แต่ว่า มีปัญหาที่ค่าใช้จ่าย operating นะโตขึ้นมา เยอะเหมือนกัน นะครับ ก็เลยทำให้ตัว กำไรเนี่ย มัน drop ลงไปนะครับ แล้วก็ การตั้งสำรองนะครับ ก็ตั้งอยู่ประมาณนี้แหละ 400-500 ล้านนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็เลยเน็ตแล้วเนี่ยกำไรก็เลยยังเติบโตได้เล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 0.3 แล้วก็ YoY นะครับ อยู่ที่ 10% นะครับNPL ก็ยังไม่จบนะครับ NPL ที่ค้างๆอยู่ก็ ยังเร่งตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มจากปีที่แล้ว 45% นะครับ แล้วก็ตัว NPL coverage นะฮะ อยู่ที่ 66% แค่นั้นเองนะครับ อันนี้จะเป็น ความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดอยู่ดีๆ NPL มันโป่งขึ้นมาเนี่ย เราตั้งสำรองไว้น้อย น้อยเนี่ยนะครับ น้อยกว่าเพื่อนเลย อาจจะทำให้ มีบางไตรมาสนะ ที่จะต้องตั้งสำรองเยอะนะครับ Cost to Income นะครับ 51% ปล่อยสินเชื่อ 18 ไปกู้มา 4 เน็ตเหลือ 15 นะครับ Loan Growth 12 แล้วก็ เงินให้สินเชื่อต่อ เงินกู้นะครับ อยู่ 1.4 รู้สึก 1.4 1.3 หรือ 1.4 ก็ น่าจะเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างเต็มๆนะครับ เต็มๆ value สำหรับ หุ้นกลุ่มสินเชื่อนะ MTC ก็ตัวเลขประมาณนี้นะครับ ส่วนของ ติดล้อนะครับทำไมเขาไม่ทำให้ดูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ มองว่าถูกดีนะครับเดี๋ยวขอดูกราฟนิดนึงนะครับ โอ้ จุดขายตอนนี้นะครับสำหรับกลุ่มสินเชื่อก็คือเรื่องของ PE ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ ส่วนใครซื้อถูกตอนนี้ถูกแล้วเราแค่ หวังว่ามันจะดีแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าในตลาดนะมันจะมีคำว่า ถูกแล้วมีถูกกว่า <laughs> ไม่ได้บอกว่าถูกแล้วมันจะขึ้น นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจใช้โปรแกรมของเราในการกรองหุ้น สแกนหุ้น วิเคราะห์ตลาดก็สามารถติดต่อมากันได้นะครับ แล้วก็จะมี ตอนนี้จะมีเครื่องมือของการสแกนหุ้นเว็บ3ขึ้นมานะครับทำให้ท่าน ทำการบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ถ้าชอบนะครับ ก็สามารถ ทักกันเข้ามาได้นะครับ inbox กันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ